เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกา พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอก รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ในวันที่สามสิบเอ็ด
และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญ
ที่ผ่านมานั้น มีการ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ชุมนุมจำนวน
แถลงสถานการณ์และการปฏิบัติการเกี่ยวกับการชุมนุมว่า
การกระทำสิ่งใดที่ เป็นความผิดก็จะได้
ข้อมูลด้านการข่าวจะมีการชุมนุม
ดำเนินคดีต่อไป
สาม จุด
เหตุ
โดยจุดแรกเป็นกลุ่มศิลปินเพลงเพื่อราษฎร
อาชญากรรมเกิดขึ้นในบ้านที่ฝากไว้แต่อย่างใด
บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับในส่วนของ
เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปจุดที่สอง
การกระทำสิ่งใดที่ เป็นความผิดก็จะได้เหตุ
กลุ่มพลเมืองโต้กลับ นัดชุมนุมบริเวณหน้าศาลฎีกาเริ่มเวลา
อาชญากรรมเกิดขึ้นในบ้านที่ฝากไว้แต่อย่างใด
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ครับในส่วนของก่อความไม่สงบ
และจุดที่สามเป็นการเฝ้าระวังกลุ่มทะลุแก๊ส
และมีการเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นในบริเวณใกล้เคียง
ที่อาจชุมนุมบริเวณใต้ทางด่วนดินแดง
ในประการที่สองการปฏิบัติการ
ทั้งนี้การชุมนุมอาจส่งผลกระทบต่อการจราจรทั้งสิ้น
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย
สอง จุด
ในการดำเนินการนั้น
ซึ่งจุดแรกบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่สัญจรในถนนงามวงวาน สะพานข้ามแยกพงเพชร สะพานข้ามแยกบางเขน และลงโทเวเข้าสู่ถนนงามวงวาน จึงขอให้หลีกเลี่ยงการจราจรตั้งแต่เวลา
เหตุ
สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
อาชญากรรมเกิดขึ้นในบ้านที่ฝากไว้แต่อย่างใด
และอีกจุดหากมีการชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สใต้ด่วนดินแดง
ครับในส่วนของ
จะส่งผลกระทบที่ถนนอโศกดินแดง
ในวันที่สามสิบเอ็ด
ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าและขาออกพหลโยธินซอยสอง
ที่ผ่านมานั้น มีการ ชุมนุมจะก่อความไม่สงบ
จึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลสภาพการจราจรที่เป็นปัจจุบัน
และมีการเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นในบริเวณใกล้เคียง
ได้ที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
ในประการที่สองการปฏิบัติการ
พลตำรวจตรีจิรสันต์กล่าวอีกว่า
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย
การรักษาความสงบเรียบร้อย
ในการดำเนินการนั้น
พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
Investigation and interrogation have been underway for the remaining four hundred cases.
ได้จัดเตรียม กำลังพลไว้รักษาความสงบเรียบร้อย
Illegal actions have also been
ย้ำให้ทุก ฝ่ายปฏิบัติการภายใต้กรอบ
last night a big gathering. And finally,
กฎหมาย เพื่อให้
as all staff takes all criminal cases and arrests
เกิดความ ปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนมาก ที่สุดสำหรับการชุมนุมทางการเมือง
in connection with breaches เหตุ
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
อาชญากรรมเกิดขึ้นในบ้านที่ฝากไว้แต่อย่างใด
มีทั้งสิ้นห้า จุด จากภาพรวมไม่มีเหตุความวุ่นวายแต่อย่างใด
ในส่วนของ ในวันที่สามสิบเอ็ด
มีเพียงกลุ่มคณะราษฎรยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ที่ผ่านมานั้น มีการ
ได้ชุมนุมต่อเนื่อง มีผู้ร่วมชุมนุมสองร้อยคนเศษ
ชุมนุมจำนวนก่อความไม่สงบ และมีการเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นในบริเวณใกล้เคียง
มีการจุดพลุ โดยพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ในประการที่สองการปฏิบัติการ
เพื่อพิสูจน์ทราบ หากมีการกระทำผิดและได้ดำเนินคดีต่อไป
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ในการดำเนินการนั้น
ส่วนกลุ่มทะลุแก๊ส เมื่อวานนี้ไม่พบการทำ
Investigation and interrogation have been underway for the remaining four hundred cases.
กิจกรรมแต่อย่างใด ขณะเดียวกันมีคดีที่เกี่ยวข้อง กับการชุมนุมที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจนครบาลจำนวนทั้งสิ้น
Illegal actions have
แปดร้อยเก้า คดี ทำการสอบสวนสั่งฟ้องไปแล้ว สี่ร้อยเก้า คดีและอยู่ระหว่างการสอบสวนสี่ร้อยคดี
อาชญากรรมเกิดขึ้นในบ้านที่ฝากไว้แต่อย่างใด
ซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอเน้นย้ำว่า
ครับในส่วนของ ในวันที่ สามสิบเอ็ด
แม้กรุงเทพมหานครจะประกาศให้เป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวแต่การชุมนุมและการรวมกลุ่มทำกิจกรรมใดๆก็ตาม
ที่ผ่านมานั้น มีการ ชุมนุมจำนวนก่อความไม่สงบ และมีการเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นในบริเวณใกล้เคียง
ยังผิดพรกฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อ
ในประการที่สองการปฏิบัติการ
จึงขอให้ทุกฝ่ายคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
Investigation and interrogation have been underway for the remaining four hundred cases.
อย่างสูงสุด Inside Police Time หนุ่มบชนรายงาน
Illegal actions have also